สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มาหอนหน้าเฮาแล้วครับ มื้อนี้มาหน้าเฮ็ดหยังแม่นบ่ครับผม มื้อนี้ก็ว่าสิมาปล่อยปลาเนาะครับผม เพราะว่าได้ปลานิลมาใหม่เนาะครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำให้เขากลับคืนสู่ธรรมชาติเนาะครับผม นี่ครับผม บ่อนี่แหละครับ ที่เฮาสิมาปล่อยปลาครับผม บ่อนี่แหละครับ เพราะว่าเฮามื้อนี้เนาะครับได้ปลามาก็เลยว่าสิมาปล่อยปลาเนาะครับผมกลับคืนสู่ธรรมชาติแม่น้ำของเขานะครับปลานิลเด้อครับมื้อนี้ครับผม มาครับ หาหม่องลงก่อนครับ ว่าเฮาสิลงปล่อยหม่องใดเนาะครับ มากับผม เดี๋ยวตามมาเลยครับหม่องนี้ละมั้งครับผมหม่องนี้ละลงง่ายเนาะครับผมมื้อนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะครับผมได้มาปล่อยปลากลับคืนสู่ธรรมชาติของเขาครับผม เลี้ยงเขาไว้ครับผม นี่ครับเฮาสิมาปล่อยปลาครับผม ปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำเนาะครับผม หลังจากที่เฮาได้ปลานิลมาเนาะครับ นี่ครับผม หลายตัวเลยครับนี่ครับ หลายตัวครับผมมื้อนี้เนาะครับเฮาสิมาปล่อยปลาเนาะครับผม ลงสู่แม่น้ำมาครับเฮามาปล่อยปลาครับมื้อนี้หนักอยู่เด้ครับนี่หนักอยู่ครับ มาครับเฮามาปล่อยปลาครับมื้อนี้นี่ครับผมมื้อนี้เฮามาปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำเนาะครับผมเพื่อให้เขาได้แพร่ขยายพันธุ์เนาะครับผม นี่ครับมื้อนี้เนาะครับเฮามาปล่อยปลาครับผมเพื่อนๆคืนสู่ธรรมชาติให้เขาแพร่พันธุ์หลายๆครับผมนี่ครับนี่ครับผมอ่ะนี่ครับผม นี่ครับผม โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณครับ